การบันทึกข้อมูลรายงานผลการดำเนินงานตามมาตรฐานการศึกษาของวิทยาลัย ขั้นตอนแรกให้คลิกที่บันทึกรายงาน จากนั้นให้กำหนดรหัส โดยรหัสนี้จะมีประโยชน์ในการค้นหาเพื่อแก้ไขหรือลบข้อมูลกรณีที่ข้อมูลที่ ผู้รายงานกรอกมาไม่ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์หรือกำหนดไฟล์ผิด รหัสให้ใช้ ตัว ไอ ดี ตามด้วยเลขอีกสี่หลักต่อจากรายงานก่อนหน้านี้ ซึ่ง รายงานก่อนหน้านี้อยู่ที่ แถวบนสุด ในขณะนี้ถึง เลข ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ดังนั้นก็จะกำหนดเป็น ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง เลือกปีการศึกษา เลือกหน่วยงานผู้รับผิดชอบ อาจจะเป็นตัวอย่างสมมติเป็นครูผู้สอน มาตรฐานที่สอง ประเด็นการประเมิน สองจุดสอง ข้อพิจารณา สองจุดสองจุดหนึ่ง ตรงประเภทเอกสารจะมีดรอปดาวน์ให้เลือก มีอยู่สามตัวเลือก แต่ถ้ามีเอกสารมากกว่านี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ ด้วยตัวเองได้ เช่นเป็นการ พัฒนาหลักสูตร รายละเอียดของเอกสารอาจจะเป็นรายงาน อาจจะเป็นผล การพัฒนาหลักสูตรรายวิชาหุ่นยนต์เบื้องต้น นามสกุลผู้รายชื่อนามสกุลผู้รายงานก็พิมพ์ ชื่อของผู้รายงาน หมายเลขโทรศัพท์ เราก็เลือกไฟล์เอกสารที่เป็น ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นไฟล์รูปภาพก่อน แต่เวลารายงานให้ ใช้ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ จากนั้นก็กดบันทึกข้อมูล เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วก็จะมี ตารางแสดงข้อมูลที่เรากรอกไปเราก็ตรวจสอบความถูกต้องว่า รายงานที่รายงานมาเนี่ยมีความถูกต้องหรือไม่ ซึ่งอาจจะ คลิกเพื่อดูไฟล์เอกสารด้วยว่าไฟล์เอกสารถูกไหม เราสามารถคลิกดูไฟล์เอกสารว่าที่เรากรอกไป เอกสารถูกไหม ถ้ารายงานเอกสารไม่ถูกต้องให้ ลบ รายงานเดิมทิ้งได้เลย แล้วก็บันทึกใหม่ แต่ถ้ารายละเอียด ไม่ถูกต้อง เช่น มาตรฐาน หรือประเด็นการประเมินผิด หรือประเภทเอกสารผิดก็สามารถแก้ไขได้ วิธีการแก้ไขก็คือ คลิก ค้นหาในช่อง ค้นหารหัส เพื่อแก้ไขลบข้อมูลตรงนี้โดย ตัวค้นหาก็คือใช้รหัสของเอกสาร ที่เราบันทึกไปในที่นี้ก็คือเป็น ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง ก็นำรหัสนี้มา ใส่ในช่องค้นหาแล้วกดค้นหา ก็จะมีกล่องตอบโต้เพื่อให้เราแก้ไข ส่วนว่า ประเด็นการข้อพิจารณาไม่ถูกต้องเป็น ข้อพิจารณา สองจุดสองจุดสาม แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆถ้าไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะแก้ไขได้ ยกเว้น ไฟล์นะครับยกเว้นไฟล์ถ้าไฟล์ผิดให้ลบแล้วก็บันทึกใหม่ สมมุติว่าแก้ไข ละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดมาปรับปรุงข้อมูลแต่ บางกรณีตรง หน่วยงานผู้รับผิดชอบเนี่ย ขึ้น ให้ตัวเลือกให้แต่ว่ามาตรฐานกับประเด็นการประเมินข้อพิจารณาเนี่ย ไม่สามารถที่จะคลิกเลือกได้เทคนิควิธีก็คือให้คลิกที่ ตรง หน่วยงานผู้รับผิดชอบก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็น ช่องว่างหรือเปลี่ยนเป็นตัวเลือกอื่นแล้วกลับมาเลือกใหม่ เป็นครูผู้สอนแล้วก็เลือกมาตรฐานแล้วก็เลือกประเด็น ข้อพิจารณานะครับ จากนั้นก็กดปรับปรุงข้อมูล ตอนนี้ก็จะเปลี่ยน เป็นข้อพิจารณา สองจุดสองจุดสาม แล้วเป็นอันว่าเราแก้ไขเรียบร้อย เรากลับมาดูที่รายงานทั้งหมด รายงานที่เราเพิ่มล่าสุดก็จะอยู่แถวบนสุดเพื่อจะให้ผู้อื่นได้ สามารถที่จะนำรหัสสุดท้ายเนี่ย มาดูว่าตรงนี้รหัสสุดท้ายเป็นรหัสอะไรจะได้กรอกข้อมูลได้ง่ายขึ้น ถ้ากรณีที่บันทึกรายงานผิดอย่างเช่น ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยไฟล์ผิด วิธีการก็คือ ให้ลบ นะให้ลบข้อมูลเก่าทิ้งคัดลอกสำเนาของ ไอ ดี มาวาง ในช่องค้นหาแล้วกดค้นหา จากนั้นไม่ต้องดูอะไรตรงนี้เลย มาคลิกที่ด้านล่างคือลบข้อมูล กดลบข้อมูลได้เลยนะครับ ระบบก็จะถามว่าแน่ใจไหมว่าจะลบ เพราะว่าถ้าลบแล้วก็ไม่สามารถกู้คืนได้ อันนี้เรามั่นใจว่าจะลบแล้วก็กดตกลง แล้วกดโอเค ข้อมูลที่เพิ่มเมื่อสักครู่ก็จะถูกลบไปเรียบร้อยแล้ว ถ้า ผู้รายงานเนี่ย ลืมรายละเอียดของมาตรฐานก็สามารถคลิกดูรายละเอียดมาตรฐานได้ หรือมีข้อสงสัยก็คลิกติดต่อสอบถาม หากลืมวิธีการใช้งานก็กดคลิกดูที่วิดีโอแนะนำการใช้งานอันนี้นะครับ ส่วนถ้าจะดูรายงานทั้งหมด โดยสามารถที่จะกรองข้อมูลได้ก็คลิกที่สีเขียวดูรายงานทั้งหมด ใน หน้านี้สามารถที่จะ กรองข้อมูลได้โดยเช่น เราจะดูเฉพาะมาตรฐานที่หนึ่ง ก็เลือกการกรองที่มาตรฐานแล้วก็เงื่อนไขเท่ากับ มาตรฐานที่หนึ่งระบบก็จะกรองข้อมูลเฉพาะมาตรฐานที่หนึ่งมาให้เรา ซึ่งเราก็สามารถที่จะดูว่าตอนนี้มาตรฐานที่หนึ่งมีประเด็นการประเมินมีข้อพิจารณาอะไรบ้างที่รายงานมา ครับนี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งาน แบบฟอร์มการบันทึกข้อมูล และการสรุปข้อมูลอย่างง่ายครับ